สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูพาสต้าเกลียวผัดเบคอนกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ตั้งหม้อต้มเส้นพาสต้านะคะ เดี๋ยวใส่เส้นพาสต้าลงไปนะคะ ต้มให้สุกนะคะ นี่นะคะ คนนะคะ ช่วงนี้ก็คนอย่าให้น้องติดหม้อนะคะ แล้วก็หน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ เส้นจะเหนียวนุ่มนะคะ เราก็ออกมาพักไว้นะคะ หลังจากเราเตรียมเส้นได้แล้วนะคะ เส้นพาสต้าที่เราต้มสุกแล้วเราก็พักไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนการเตรียมผักกันนะคะ ผักก็จะมีหอมหัวใหญ่นะคะ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ และมะเขือเทศนะคะ บรอกโคลีค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมหมูหรือว่าเบคอน วันนี้บอไม่มีหมูนะคะ เอ้ยไม่มีเบคอนนะคะ ก็จะใช้เป็น3ชั้นสไลด์นะคะ บางๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จัดเรียงด้วยกันทบกันอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะได้หั่นง่ายๆนะคะ นี่แบบนี้เลย เราจะเลือกส่วนที่มีมันเยอะหน่อยนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนักนะคะ เพราะว่าเราจะเอาทำการไปเจียวนะคะ เจียวให้ตัว3ชั้นเนี่ยค่ะกรอบนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำมันออกนะคะ กรองเอาน้ำมันออกนะคะ เอาแต่ตัว3ชั้นแล้วก็พักไว้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราหั่น3ชั้นนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ได้ที่แล้วเราก็ตั้งกระทะร้อนๆเลยค่ะ นะคะ ใส่3ชั้นของเราลงไปในกระทะนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆนะคะ เจียวนะคะ จับแยกกันนะคะ เพื่อไม่ให้3ชั้นมันติดกันนะคะ เพื่อสะดวกแก่เวลาน้องจะได้แห้งจะได้กรอบทั่วนะคะ นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มแห้งได้ที่แล้วนี่น้ำมันเยอะแยะมากเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะมากรองนะคะ พักไว้ค่ะ เนี่ยพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็มาตั้งกระทะค่ะ ให้ร้อนๆใช้กระทะด้วยเดิมนะคะ ที่เราเจียวเลยนะคะ ใช้น้ำมันจากหมูเนี่ยค่ะ ประมาณ2ช้อนชา 2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป แล้วก็บรอกโคลีค่ะ ผัดให้เข้ากัน ต่อด้วยมะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ ผัดคลุกให้เข้ากันนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่เส้นพาสต้าเกลียวที่เราต้มไว้นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ พริกไทยนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ และซอสพริกค่ะ ผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1ช้อนชาค่ะ ถ้าเราชอบซอสมะเขือเทศเราก็ใส่มากหน่อยเพื่อความเข้มข้นนะคะ ไวน์ขาวค่ะ ในกรณีไวน์ขาวนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยปอใส่เพิ่มเป็นความหอมนิดนึงนะคะ ต่อด้วยต้นหอมญี่ปุ่นค่ะโรยเข้าไปนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ จนต้นหอมเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เบคอนที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปหน้าตา